เอาละพี่น้องตอนนี้กำลังเอาบั้งไฟขึ้นห้านค่ะพี่น้องจากอินดี้ดีโน พยาบาลสายจวดค่ะพยาวือ แล้วก็ซุปเปอร์หนึ่งกำลังสิจับเวลา <coughs> มีหอดกรรมการพร้อมครับพี่น้อง โบยเบิกฟ้าเบิกฝน
ที่สองลง แล้วผมลงคนอยู่ทั้งบ้านครับเดี๋ยวผมจะเป็นกรรมการ เดี๋ยวผมแจ้งเวลาครับ ว่า เวลาเท่าไหร่ยังไง
เออจูดเอาเลิกเอาไส้
มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา เพิ่นว่าเพิ่นดีใจว่า มื้อนี้กับมื้ออื่นสิมีรายการแนวล่าลุงพลลำเพิ่น
มื้อนี้ก็เชิญลุงพลต้องการถึงเวทีเลยนะ
ก็นั่นล่ะครับพอยี่แหลมเราก็เลยว่าจุดบั้งไฟ เพื่อเอาเลิกเอาใช้มันก็ได้
โอ้ เอ้าผู้ต้องสู้กันมากเลย ไม่เว้ย
ผู้ต้องสู้ครับ
มันเชื่อกันได้บ่หรือยังไง
มาจอบตั้งแต่ล่างไม่ไหม
อันนี้จุดในบ้านละ
เอาเลิกเอาใช่รถ
เอาเลิกเอาใช่เปิดเลิกเปิดงาน
แมว
เรื่องหมานแล้วก็สร้างให้พอสงการเบิ่งความมันว่าเนี่ย
เห็นบ่ล่ะ
นัดหนาใส่ข้างใส่ มีกระจับเวลาป่ะครับนี่
บ่จับเวลา โอ้พอดีมีอยู่เรื่อง ทุกคนเองแล้วมาเป็นหมอลำมาเบิ่งหมอลำ
โอ้โหสู้เองไปเลยครับผม กรรมการไล่แล้ว
โทรมาบอกว่ามาพักลำบ่พนาปะป้าฮอดเราจุดบั้งไฟเฮาไหม หัวจุเทียไหมเฮา
เดี๋ยว มันมีนัดพิเศษกันอยู่ด้วยซุปเปอร์เองครับผม
ไม่พิเศษที่ไหนล่ะครับ
มีนัดพิเศษกันตอนนี้คือไฟล่างตาซึกศักดิ์ศรีกัน ซึกศักดิ์ศรีกัน
เปิดเทรน
ตอนนี้คือตกลงกันระวัง
ฮะ
เมียนครับพอยีสุรพลพอยีบือ หรือคุณแหลม เจ้าต้องเป็นผู้จับมือหนึ่ง หามือวันที่ได้กันเขาได้ไปที่
วันจันทร์
วันที่ที่
ไฟล่างตาวันจันทร์ตอนบ่าย
เพิ่นบอกว่า270ถอยนี่
เอาอาจารย์
เอ้าพออาทิตย์ก็มาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเขียดแหงบ่ค่ะ การใต้เขียดแหงบ่
เอาอันนี้ก็เรื่องมีกันแต่รุ่นไหน
รุ่นไม่ล่าสุด
ไม่ล่าสุดสิ
จ้า
จักบาท
9,000 9,000
โอ้ กล้องงามอยู่เต็ม กล้องงามบ่
บ่แม่นบ่แม่นพยาบาลพยาบาล เราเห็นแต่มีมือร่วมอยู่ผู้ใดล่ะร้อยครับผู้ใด อาจารย์อาจารย์
ผมมาคนอันนี้ผมหูเลยนี่
อาจารย์บุญอาจารย์บุญ
ผมหูเลยว่าตรงนี้มี การเฮ็ดบังไฟ การเฮ็ดทานบังไฟ
แสดงว่ายิ่งเขาน้องเมงน้องแสงตัวนี้โอ้เขาป้าอย่างเดียวพูดแล้วมันไปพี่เนี่ย
พี่เอกมาจับ280ต้อง5,000พนะ
ว้าย เอาสิจ้า200
สวัสดีครับพี่ เยังรอจะ
200 ถอยมา สองแปดเนาะ
220ถอย
220ถอย
เอา
เอาพี่น้องทาชนวนอยู่ค่ะทาชนวนอยู่ค่ะ ตอนนี้นี่โนกำลังขึ้น
กล้องงามบ่รุ่น
ว้าสักเขาได้กันไม่เวลาครับมาซ้อมตลกได้เลยนี่ว่าเดี๋ยวนี้
เอานอน
ว่าพับอย่างเงี้ยคือปลาทูนอนอยู่ในเข่งกันวะ
เอาหนึ่งสอง
เรียนคือเพิ่นมาอยู่ตลอดไฟ
ได้ละจุดใส่นี่
นี่เลย
บ่ใส่หมองหยุดอันหมองอัน
เอาผมจะเขียนขึ้นไป
ปลาแท้ขาคนแบบกูก็มีแต่สั่ง คนแบบกู
โอ้จะของพื้นที่จะของสาเด้อต้องไปบอกเด้อมาเบิ่งหมอลำพอดีแล้วครับ
นี่ครับพี่น้องเด้อ จะว่าไปยังไงพออาทิตย์ จะว่าไปยังไง
เป็นยังจังได
ของไฟบางนี่จะว่าจังไหน
เป็นจังซั่นแหละ
ไปตะพานบ่
โทรมาทัวร์เฮา
ผ่านบ่ติ เขาตั้งโจทย์ไว้เท่าไหร่
270
270บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
เอาเดี๋ยว
บอกเลยว่า 270
เจ้าของก็เจ้าของบังไฟก็มาบอก
ถอยก่อน
เอาเนี่ย
โอ้
สิไปไสล่ะ
ทางนี้เสียจังนี่ตำมักกะทอดฮะ
ตำมะกะทอดในซอเนี่ย
ตำให้ไผนี่
ในซอ
เอา
สิฟันให้
เจ้าคือบ่วางในสนุก
นี่ดิเอามานี่ดิ
ซับซับซับซื่อๆเด้อ
เออ บ่ฟัน ซับซับขนาด
จับอันนั้นล่ะฟันแล้วก็ซับซับซื่อๆแล้วหนูตำก็ได้
อย่าไปตกใส่สิ่งใส่ของคนเด้อก็บอกไปแน่เนาะ
เพื่อหมู่บ้านหมู่บ้านหรือว่าเพื่อเพิ่นบ่เงินจากบ้าน
เดี๋ยว
เอา
ให้คนนับรถคนนับรถ
เอาให้พอรับอยู่เลยเหรอพร้อมแล้วกรรมการเด้อพอสังการเด้อพยาการเด้อ รับไปยิ้มอยู่แถวนี้ละ3ไป
โอ้ยผู้ใดเห็นต่อ
เฮ็ดครั้งแรกในชีวิตเราบอกว่าข่อยแล้ว
ต้องเฮ็ดเองนั่นล่ะ
ข่อยตกใจโอ้ข่อย อยากเมืองอยู่ทั้งบ่อยากเมือง แม่ข่อยตกใจ
นับ1 2 3แล้วมันก็ไป
เอาหนึ่งสอง
นับ1 2ตัวก็ไป
โอ้ย
โอ้ทีแล้ว
เดี๋ยวทำไม ทำไมเฮ็ดไม่เลย
โอ้ข่อยยาก เอามาตำบักตองดีกว่า ตำบักตอง
ล้างก่อน
แล้วหนูตำบักพริกไปทา ตำบักตองครับพี่น้อง
เฮ้ยได้ดิ
นี่แหละบักตองเขาเอิ้นบักตอง
ก็บ่เอิ้นมาหยัง
นี่เพิ่นบักตัวนี่เพิ่นบักตัวเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอิ้นบักตองเด้อนี่เด้อ
นี่บักตองต้องเป็นบักทั่ว
แม่ต้อง
ใส่ซอสว่าที่ มันเผ็ดโพดต้น
เอาก็เอาออกอีก
แล้วเอาพริกสองหน่วย
เฮ็ดเผ็ด
โอ้ยมันจะ บ่ต้องฟันออกจากเปียกมันไหมสับสับสับ
เต็งเลย
สับเลย
สับเลย
เดี๋ยวจะตำออก
มีดมันบ่เข้าแหม่
มันติดต้องหน่อย สับข้าหน่วยมัน
แดงซับซับแล้วฟันออกเลยน่ะ
เออถิ่มลงนี่เลยฟันหัวมันบัดนี้ เออสับหัวแมน
สิบ่
ถิ่มลงนี่เลยบัดนี้
ทิ่มหน่วยมันเนี่ย
แมน เฮาตำเอา อะไรมันสิแหลกพวก
บ่ เฮ็ดดีแท้
สับสับพ่อลุยๆเขาถิ่มลงรถเด้ พี่น้องตำบักตองค่ะให้ซอ โอ้ยขอยย่านมอง
มันบ่ติดดอก
ทำได้แตก
กินแล้วได้โคกหนึ่งปั่นๆออกมา
เอาลงเป็นหน่วยตามบัดนี้ โอเคแล้ว
จริงเด็กนี่หนูอยู่กับปั่นไฟ
โอเคในผู้หนึ่งที่ถึงห่านอยู่ โอ้ยทั้งยัง
มันสิให้ย่างไปส่งมันจัง
หาพี่น้องสิขึ้นเด้อขึ้นล่อมึง โอ้ย
จังอย่าง จั่ว เอา
เจิดขึ้นแม่พ่อ
ไป
ตำบักตองต่อค่ะ โอ้ยบักตองข่อยได้สิเข้ม
ทั้งตำหมักตองทั้งหลุดบังไฟ
ตำบักตองข่อยได้สิขึ้นก่อน อันเทใส่เลย ตำหูตำตองครับพี่น้องตำตองให้ซ้อ ครับพี่น้องเนาะตอนนี้ถึงรุ่นบังไฟ เอา เอาพี่น้องเดี๋ยวแม่อสมขอตำบักต้องก่อนค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ในเด้อค่ะเด้อช่องปุ๊กลุกลำเพลิน OFFICIAL
ลดอีก
<laughs>